ปรากฏว่ามันมีครอบครัว CEO ของเรือดำน้ำเนี่ยเกี่ยวข้องกับตำนานไททานิก
อืม
เมื่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีที่แล้วเวนดี้รัชนะฮะเวนดี้รัชเนี่ยเป็นภรรยาของเรือดำน้ำไททันตามประวัติเนี่ยพบว่าเป็นลูกของเหลนนะ
ลูกของเหลนเขาเรียกอะไร
ลูกของเหลน
ในนี้เขาเรียกว่าลื้อ
หรือ
เราก็เรียงไม่
เออ
หรือ
ถูกเลยนะ ลูกของเหลนน่ะ
เพราะตระกูลฉันก็ยังไม่มีเคยมีไม่
ลูกหลานเหลนลื้อเหรอลูกหลานเหลนลื้อเออ
หรือ เป็นลูกของเหลนน่ะ
อ๋อ
ก็คือเอาง่ายๆมีสายเลือดเกี่ยวข้องกันตั้งแต่ผูกอ่ะบรรพบุรุษของเราเรานับกันไปเราคงไม่มีปัญญาไปนับแต่ร้อยปีที่แล้วถูกต้องไหมล่ะ
ใช่
ค่ะ
แต่อันนี้เขานับตั้งแต่ร้อยปีที่แล้ว
อืม
ถือว่าเป็นหรือเป็นลูกของเหลนของอดีตคู่รักผู้โดยสารบนเรือไททานิกที่ล่มลงสู่ใต้ทะเลเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า คู่รักเนี้ยเป็นคู่รักที่เป็น inspire เจมส์คาเมรอนเจมส์คาเมรอนเป็นผู้กำกับหนัง
เออ
ไททานิก
เรื่องไ
ไททานิก
ไททานิก
ททานิก
อืม
อืม
โดยเรื่องนี้จะเห็นว่ามีคู่รักที่ชื่อว่าไอซิดอร์กับไอดา
อืม อืม
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นผู้โดยสารชั้นหนึ่งนะฮะของไททานิกตอนนั้นแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้โดยสารที่มีฐานะดีที่สุดบนเรือไททานิกในร้อยกว่า
อ
อืม
ปีที่แล้ว
ืม
อืม
วันนั้นเรือไททานิกตอนที่เรือไททานิกเนี่ยล่องไปปุ๊บไปชนภูเขาน้ำแข็ง
อืม
อืม
ชนภูเขาน้ำแข็งปุ๊บน้ำมันก็จะเริ่มเข้าห้องเครื่องไปดูในหนังเรื่องไททานิกสิ
อืม อืม
ถูกต้องป่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าไททานิกกำลังจะล่มไอซีดอร์ปฏิเสธขึ้นเรือตอนนั้นน่ะที่มันมีเรือเราจะเห็นในหนัง
ที่เขาแย่งเรือเรือ
เออ Life
อ่ะ
ชูชีพกันน่ะ
Life
อย่างโรส
Boat
รถอะไรอาวรเพราะว่าแจ็คยังอยู่ข้างบน
เออ เพราะแจ็คก็คือ ไม่สามารถขึ้นเรือได้เออ
ถูก
เออ
แต่เป็นกูต่อให้หล่อไงกูก็กระโดดก่อน
<chuckles>
ใช่ไหมล่ะ
เออ
เออ
ถูกป่ะ
ใช่
ปรากฏว่าสองสามีภรรยาเนี่ย
อืม
เขาปฏิเสธนะ
อืม
ปฏิเสธที่จะลงเรือแล้วก็ใส่เสื้อชูชีพ
อืม
เพื่ออะไรครับสองคนนี้ปฏิเสธว่าให้เด็กและผู้หญิงไปก่อน
อืม
อืม
โดยที่ไอด้าภรรยาของอยู่กับไอซิดอร์เนี่ยคนที่รอดเขาเล่าให้ฟังว่าภาพสุดท้ายเห็นทั้งคู่กลับไปที่ห้องนอนแล้วก็นอนกอดกันแล้วก็หมายถึงว่าไงฮะค่อยๆรอเรือไททานิกค่อยๆจมลงจมลงจมลงมันหมายถึงความตาย
โอ๊ ย อืม อืม
อืม
เขาสองผัวเมียก็นอนจนตายบนเรือไททานิก
อืม
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกมันมีฉากในไททานิก
ใช่ จำ
อืม
เป็น
ได้ฉากนี้
ไปดูกันได้
คู่สามีภรรยานอนบนเตียงในช่วงที่ไททานิกกำลังจะจมอ่ะขณะที่น้ำค่อยๆขึ้นรอบๆเตียงของเขาใช่ไหมไปดู
ค่ะอืม จำได้
อืม
ใน Netflix มีใช่ไหมลูกไททานิกรู้สึกพี่ว่ามีนะ
อืม มีมี
ร้องไห้เลยอะฉาก
อืม
ฉากนี้กูไปดูใน
เนี้ย
จำ
Netflix มีอยู่
อืม
ได้
มันมีเรื่องจริงและคนคู่นี้มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีที่แล้วของภาพยนตร์เรื่องไททานิก
อืม
ปรากฏมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้คู่นี้เป็นต้นตระกูล
อืม
ของภรรยา CEO เรือดำน้ำไททัน
อืม นี่ไง
อืม
อืม
แปลกไหมล่ะ
อืม
อันนี้เมืองสำนักข่าวเมืองนอกเออนำเสนอนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่แถนำเสนอเดี๋ยวหากูงมงายอีกแล้ว C ซี เอ็น เอ็น เขาเล่ามาอย่างนี้
เออ
อืม
อืม
แปลกไหม
แปลกแปลกแต่ก็มีความเป็นไปได้นะที่ติดอยู่ที่ซากเรือ
วันนั้นเธออะไรนะพี่นิดอุตส่าห์มาเล่าเรื่องโลงศพเอออะไรนะฟาเจ้าหญิง
อืม
มึงผูกกันได้หมดเลยนะอีมดดำบอกเอ้า กูก็ไม่รู้กูก็ฟังเขา
จริงเหรอ <laughs>
กูก็ไม่
โอ้โถ
กูก็เกิดไม่ทันร้อยกว่าปี
สงสาร <laughs>
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.